รสต้มยำ ห่อเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ แซ่บๆลูกค้าดูผงนะ ผงมันนะ เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานหอมอร่อยมาก นี่กากหมูพริกทอดแล้วก็มีงา มีหอมเจียวมีกระเทียมเจียวค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะ กระเทียมใส่ซะหน่อย แซ่บค่ะรสต้มยำอร่อยค่ะรสออริจะไม่เปรี้ยว มันจะเป็นเค็มๆมันๆแต่ต้มยำอ่ะอีดอกแซ่บค่ะ